สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้ก็สิเข้าครัวคือเก่า เข้าครัวกับหัดเด้อ มื้อนี้ก็จะไปเฮ็ดอ่อมไก่ให้กินเนาะ ไปจุเจ้าไปเฮ็ดนำกัน อันนี้ก็คือข้อยนี่แหละไปลักหน่อข่าแม่ย่า บ่ให้เอิ้นลักจั่งใด เพิ่นละกินเอาแต่หัวบัดโตนี่เอาหมดทั้งต้นน่ะนะ กินหมดวอดหมดไวอีหลีก็ <laughs> จั่งซี้น่ะ ได้หัวสิงไคได้ใบมะกรูดแล้วก็สิไปเฮ็ดแล้วบัดนี้นะ อันนี้คือไก่เด้อ ไก่ที่เราได้มาน้อยๆหนึ่งละเอ็ดน้อยเอามื้อนี้กินคนเดียว แล้วเราก็มาเตรียมเครื่องเคียงกันเนาะ ต้นหอม แล้วก็หัวสิงไคที่เราเด็ดมาเมื่อกี้ มะเขือ มะเขือเรือด้นแล้วจนว่ามันเกือบดำแล้วทุกคนเลย อันนี้คือคือต้นผักชีลาวเนาะ ก็อาจสิเว้าไวนี่เด้อ พยายามบอกตัวเองอยู่เว้าช้าช้า <laughs> น้อยก็สิมีคนถามอีกแล้วว่า ยายคนนี้เป็นหยังว่าคือว่าเว้าไทยเว้าลาวแบบว่า โอ้ยก็แล้วแต่อารมณ์ข้อยเนาะ อยากเว้าก็เว้า เว้าไทยก็ได้ เว้าลาวก็ได้ ได้หมด มื้อนี้ก็เลยอยากพากย์ลาวก็เลยเว้าลาวซั้นเนาะ มื้อนี้ก็เลย อันนี้ก็คือต้นผักชีเนาะ เราก็มาซอย ซอยแล้วแล้วก็เราก็มาซอยต้นหอม ต้นหอมที่เราล้างไว้หั้นแหละ แล้วก็มาเตรียมไว้หั้นแหละ เฮ็ดกินแต่ละมื้อก็บ่คือกันจักเทื่อ อร่อยบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้ <laughs> อันนี้ก็คือข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเด้อ ข้าวเหนียวเอามาจากบ้านพู้นเด้อ อันนี้แม่ห่อ แม่ให้เอามานึ่งกิน เพิ่นย้านเราอดเดะเนาะ อยู่พี้บ่มีข้าวเหนียวเพิ่นว่า โอ๊ยก็มีอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นมันห่วงเนาะ ลูกใหญ่ส่ำใดก็ยังห่วง อดห่วง กระติบก็คือกระติบแม่ข้อยหั้นแหละ แล้วเราก็มาตำหัวสิงไคต่อเนาะทุกคนเนาะ ตำหัวสิงไคแล้วก็เอาไปผัด ไปผัดใส่หัวหอมใหญ่หั้นแหละ แล้วเอาไก่ลงไปผัดให้มันหอมหอมว่าอยากให้จุเจ้าได้กินนำ ข้อยสิเว้าให้ฟัง อันเรื่องไก่นั่นแหม เพิ่นเอิ้น เพิ่นว่าไก่บ้านว่าซั้น บาดข้อยมาผัด ป๊าดโถ ต้มบักโดนโดนหนึ่งใดนี่นะ ต้มจนว่าครึ่งชั่วโมงพู้นแหละ เอามาอั่นจิ้มเบิ่งก็คือยังเหนียวคือเก่า ป๊าดโถ มันไก่บ้านจั่งใด บ่บ่แม่นเอาไก่แม่มันบ่มาเฮ็ดให้กิน <laughs> อันนี้เราก็เติมไอ้เครื่องลงไป เติมน้ำลงไปเนาะ เติมมะเขือ แล้วก็นี่เด้เนาะค่ะ ข้อยไปลักของแม่ย่าเดี๋ยวข้อยมาเติม อันนี้ก็คือข้าวที่แช่ไว้แล้วก็เอามาตำ ค่อยเอามาตำใส่ให้มันเข้มข้นซื่อๆ แล้วเราก็ต้นหอมผักชีอันที่เราซอยไว้หั้นแหละลงไปโลดไปคนๆ แป๊บเดียวแล้วก็ปิดแก๊สเตรียมกินเตรียมเสิร์ฟได้เลย อันนี้ก็คือแล้วเลยเด้อทุกคนเด้อ นี่เด้หน้าตาก็สิประมาณนี้ มักไผมักมันเนาะ ไผมักกิน นี่เด้แล้วข้อยก็มานั่งกินคนเดียวก็บ่มีไผฮักว่าซั้น <laughs> เว้าหยอกเว้าหยอก หยอกๆซื่อๆเด้อ มื้อนี้ลูกผัวบ่อยู่ก็เลยได้นั่งกินคนเดียวเนาะ กินคนเดียวก็คิดฮอดบ้านเด้เนาะทุกคนเนาะ กินอาหารบ้านเรานะ คิดฮอดอีหลีตอนยังน้อยเด้ กินอยู่เถียงไร่เถียงนาก็คือว่าม่วน เดี๋ยวนี้ว่าต่างคนต่างใหญ่พากันแยกย้ายกันไปเติบโตเนาะ ก็พากันอันนั้นบ่ได้กินร่วมกันแหละครอบครัวกะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งกันแหน่เด้อ เบิ่งแยงกันเด้อทุกคนเด้อ ฮักแพงคือเก่า ฝากเบิ่งคลิปแหน่เด้อ ขอบใจ